สวัสดีจ้าวันนี้ นกน้อย พามาแกงหอยจุ๊บจ้ะ นี่ หอยจุ๊บ ใบโหระพา พริกแกง เฮาก็เคี่ยวกะทิก่อนจ้ะ กะทิก็เดือดแล้วจ้ะนี่ เดือดแล้วจ้ะกะทิ เอาพริกแกงลงไป เกลือ1ช้อน ตามด้วยหอย หอยจุ๊บ หอยเอามาจากบ้านจ้ะ มาจาก อีสานบ้านเฮาจ้ะหอย นี่จ้ะตัวใหญ่ ตัดขูดล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ไม่เปลี่ยนกางเกง
ฮะ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนกางเกง
มันลงล่าง มันลงเอาน้ำมาหน่อย เราไปทำอะไร
ตังปะคุง
ฮะ
ตังปะคุง
เอากระคกก็มีอยู่ใช่เหรอ
มันเล็ก
อ๋อ ใส่หมดเลย ยัง นี่ก็เหลือหอยอยู่จ้ะนี่ หอยก็อันนี้ก็ที่ใบตุ่มมาจ้ะนี่อันนี้ ใบนี่ ก็สิใบตุ่ม เริ่มเดือดแล้ว ใส่น้ำปลา น้ำตาลหน่อย ผงนัว ใบมะกรูด หอยเริ่มสุกแล้วจ้ะนี่ ใส่ใบมะกรูดซอยเพื่อ ให้มันหอมมาจ้ะ หอยก็เริ่มสุกแล้ว ชิมรสชาติ มีช้อนชิมด้วยจ้ะ รสดี โอ้ยหอม ใส่ใบโหระพาลงไปจ้ะ นี่ หอยก็สุกแล้วจ้ะนี่ หอยเม็ดใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ รสชาติได้แล้ว ก่อนจะเอาขึ้นเฮาก็ชิมอีกรอบนึงก่อน บัดนี้ปิดไฟได้เลยจ้า ปิดไฟเอาใบโหระพาใส่ลงไปจ้ะ นี่ เสร็จแล้วจ้า แกงหอย แกงกะทิหอยจุ๊บ แม่เบิ่งตัวนี้แม่ บักใหญ่เลยจ้ะนี่ เสร็จแล้วจ้า อาหารอีสานบ้านๆ เฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ แกงหอย เสร็จแล้วจ้ะ นี่ จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกน้อยทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้ะ ฝากกดติดตามนกน้อยนำเด้อจ้ะเด้อ เจอกัน EP หน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า